สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องชาวอินดีมทุกคนนะคะ ก็ครอบครัวอินดีมของเรานะคะ วันนี้พวกเราอายุ สาม ปีแล้วนะคะ สาม ขวบแล้วนะคะ ก็โอ้โห วันเวลาผ่านไปรวดเร็วมากเลยนะคะ เหมือนเราเพิ่งจะฉลองปีที่สองไปเมื่อไม่นานมานี้ใช่ไหมคะ ก็เป็นอายุ สาม ขวบ สาม ปีที่เราเติบโตมาด้วยกันแบบแข็งแรงมากๆเลยนะคะ ตลอดเส้นทางที่ผ่านมานะคะ นี่ก็เห็นพี่ๆสมาชิก พี่ๆน้องๆของพวกเรานะคะ ที่ประสบความสำเร็จกันมากมายเลยทีเดียวนะคะ แล้วตอนนี้นะคะก็ยังไม่หยุดที่จะมุ่งหน้าสู่ความสำเร็จ แล้วก็ยังไม่หยุดที่จะต้อนรับคนใหม่ๆนะคะ ต้อนรับสมาชิกใหม่ๆเข้ามาสู่บ้านของเรานะคะ ก็อันดับแรกก็ต้องขอขอบคุณพี่ๆสมาชิกน้องๆสมาชิกทุกคนด้วยนะคะ ที่วันนี้นะคะเราเดินมาด้วยกัน เราก้าวมาด้วยกัน เรามุ่งไปสู่ความสำเร็จด้วยกันค่ะ และอินดีมนะคะจะไม่หยุดที่จะเติบโต ไม่หยุดที่จะพัฒนา และไม่หยุดที่จะเปิดบ้านต้อนรับสมาชิกใหม่ๆทุกคนนะคะ ก็มุ่งหน้าสู่ความสำเร็จเข้าสู่ปีที่สี่ และปีที่ห้า ปีที่สิบ ไปด้วยกันค่ะ